วันนี้หมอจะชวนมาคุยเรื่องสำคัญนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคนที่กำลังวางแผนมีบุตรต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง การวางแผนที่ดีก็จะทำให้เราเกิดการตั้งครรภ์ที่สมบูรณ์และมีลูกน้อยที่น่ารัก สวัสดีค่ะ หมออันเฟอร์ติว่าค่ะ ทำไมการเตรียมตัวถึงสำคัญ การเตรียมตัวที่ดีก็จะทำให้ได้สุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ อยากมีลูกต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ข้อแรกเลยพูดถึงการตรวจสุขภาพนะคะ ในของฝ่ายหญิงก็จะต้องมีการตรวจภายใน ตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูว่ามดลูกรังไข่มีความผิดปกติ มีก้อนเนื้องอกหรือเปล่า หรือว่ามีช็อกโกแลตซีสต์หรือมีซีสต์รังไข่อื่นๆหรือเปล่านะคะ รวมถึงตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกและฝ่ายชายก็ต้องมีการตรวจคุณภาพน้ำเชื้อ หรือตรวจคุณภาพของอสุจินั่นเอง ทั้งสองฝ่ายจะต้องมีการตรวจเลือดค่ะ เราเรียกว่าเป็นการตรวจเบสิกพื้นฐานของการตรวจเลือดที่จะเตรียมพร้อมกับการมีบุตร ประกอบไปด้วยการตรวจคุณภาพความเข้มข้นเลือดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด รวมถึงการตรวจหาพาหะทาลัสซีเมีย ซิฟิลิส HIV ไวรัสตับอักเสบ B ไวรัสตับอักเสบ C รวมถึงของฝ่ายหญิงนะคะ จะต้องดูด้วยว่ามีภูมิคุ้มกันหัดเยอรมันหรือเปล่า แล้วก็กรุ๊ปเลือดของทั้งสองฝ่ายค่ะไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือด ABO รวมถึงกรุ๊ปเลือดย่อย RH ว่าเป็น positive หรือเป็น negative ทั้งหมดเลยคือตรวจดูเพื่อดูว่ามีความพร้อมหรือมีความเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์อะไรบ้าง ข้อ 2 นะคะ จะต้องมีการปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ ดูเหมือนว่าจริงๆการเตรียมตัวมีลูกก็ปล่อยไหลๆไปก็ได้ มิใช่อย่างนั้นค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราผ่านชีวิตวัยรุ่นมา เรามีการปาร์ตี้ มีการสังสรรค์ เราก็ต้องเตรียมตัวหยุดปาร์ตี้ หยุดแอลกอฮอล์นะคะ หรือฝ่ายชายก็ต้องมีการประเมินตัวเองว่าเรามีสูบบุหรี่ไหม เรามีภาวะความเสี่ยงที่จะมีโรคอะไรที่จะส่งผลต่อการตั้งครรภ์ของฝ่ายหญิงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับพฤติกรรมก็สำคัญค่ะ ลดบุหรี่ ลดแอลกอฮอล์ รวมถึงนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ลดความเครียดต่างๆค่ะ และอีกอันนึงนะคะ อย่าลืมประเมินเรื่องของน้ำหนักตัวด้วย บางคนนะคะคิดว่า ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพอเราตั้งครรภ์เราค่อยคุมน้ำหนักเพื่อที่จะไม่ให้มีความเสี่ยงของการตั้งครรภ์ ถ้าเราอ้วนเกินไปเราก็ต้องลดน้ำหนักนะคะ เพื่อที่จะทำให้เราท้องได้ง่ายขึ้น หรือถ้าบางคนในทางตรงกันข้ามนะคะ ผอมเกินไปขาดสารอาหารก็ไม่ได้ค่ะ ต้องทำน้ำหนักเพิ่มขึ้น ทั้งน้ำหนักเกินหรือน้ำหนักน้อยเกินไปเนี่ยก็จะทำให้เราท้องยากค่ะ ข้อที่ 3 ที่ต้องระลึกไว้นะคะว่าเราจะต้องมีการเตรียมวิตามินและอาหารเสริมค่ะ วิตามินที่สำคัญที่สุดสำหรับการเตรียมการตั้งครรภ์ก็คือ folic acid ค่ะ จะช่วยทำให้คุณภาพของไข่แข็งแรงขึ้นค่ะ รวมถึงป้องกันความพิการของทารกได้ด้วยนะคะ ส่วนอาหารเสริมอื่นๆนะคะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าความแข็งแรงของไข่และอสุจิเป็นยังไง อย่างเช่นผู้หญิงนะคะ ก็อาจจะมีการบำรุงไข่ วิตามินที่มีงานวิจัยบอกว่าช่วยบำรุงไข่ได้ก็อาจจะเป็นกลุ่ม astaxanthin Q10 นะคะ วิตามิน C วิตามิน E หรือว่าวิตามิน D ค่ะ ส่วนของฝ่ายชายการบำรุงอสุจิที่สำคัญก็จะเป็น zinc ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วการตรวจสุขภาพของฝ่ายชายก็จำเป็นต้องตรวจอสุจิก่อน ถ้าอสุจิเราแข็งแรงอาจจะไม่ต้องเสริมวิตามินหรือว่าอาหารเสริมอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าอสุจิอ่อนแอมีคุณภาพน้ำเชื้อไม่ค่อยดี ก็อาจจะต้องเสริมวิตามินหรืออาหารเสริมตามที่คุณหมอแนะนำค่ะ ข้อต่อไปนะคะที่ต้องเตรียมตัวก็คือเรื่องของความเครียด แล้วก็การหาจังหวะความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ จังหวะความสัมพันธ์ที่ดีคืออะไร ก็คือเรื่องของวันไข่ตกนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีประจำเดือนที่เหมาะสม มีประจำเดือนที่สม่ำเสมอนะคะ วันไข่ตกก็จะตรง เราก็นับวันเองได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าในบางคนที่ไม่สามารถนับวันไข่ตกได้ ก็อาจจะต้องปรึกษาหมอให้หมอดูวันไข่ตกให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเริ่มจากการตรวจสุขภาพก่อน ประเมินเรื่องของรังไข่ก่อนว่าสุขภาพรังไข่ดีไหม ภาวะการตกไข่ดีหรือเปล่า แล้วก็ปรึกษาหมอต่อไปเลยว่าสามารถนับวันไข่ตกได้ยังไง แล้วก็อย่าลืมเรื่องความเครียดค่ะ เวลาที่เราตั้งใจที่จะมีลูกพยายามนับวันไข่ตก มักจะมีปัจจัยความเครียดเข้ามาเสมอ พยายามผ่อนคลายนะคะ ถ้าคุณหมอนับวันให้แล้ว อาจจะเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศ กุ๊กกิ๊กกันที่เปลี่ยนสถานที่หรือไปเที่ยว ทะเลภูเขาอะไรก็ได้ที่ทำให้เราผ่อนคลายได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่ จะต้องรักษาโรคประจำตัวนั้นให้หายหรือว่าให้โรคสงบนะคะ ซึ่งสามารถที่จะปรึกษากับหมอประจำที่รักษาโรคนั้นอยู่ แต่ว่ามีอย่างหนึ่งนะคะที่คนชอบลืมนึกถึงค่ะ ก็คือสุขภาพฟันค่ะ เพราะว่าถ้าเราท้องไปแล้ว แล้วเรามีสุขภาพฟันที่เสื่อมสภาพหรือว่ามีฟันผุนะคะ หรือมีหินปูนที่ทำให้เหงือกอักเสบ จะทำให้เราทรมานมากตอนที่เราตั้งครรภ์และไม่สามารถที่จะไปทำฟันได้ในช่วง 3 เดือนแรกค่ะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากเลยสุขภาพฟัน ดูแลฟันก่อนการตั้งครรภ์นะคะ การวางแผนมีบุตรไม่ใช่แค่เรื่องของเวลานะคะ แต่หมายถึงการเตรียมความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจค่ะ ใครที่กำลังวางแผนมีบุตรนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์เฟอร์ติว่าของเราได้เลยค่ะ เราทีมแพทย์ Fertiva Clinic พร้อมที่จะดูแลคุณทุกขั้นตอนในการเตรียมเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะ